สั่งผ่านเสียง Google Assistant ได้ เหมาะกับยุค New Normal มาก ๆ เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้แบงค์อยู่ที่ Hafele Design Studio สุขุมวิทซอย หกสิบสี่ ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องน้ำแห่งอนาคตกันครับ ว่าจะล้ำแล้วก็อัจฉริยะมากแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ ครับ ก็สำหรับไอเทมชิ้นแรกที่ผมจะพามาดูกันนะครับ นี่เลยครับ Smart Toilet รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Hafele ครับ เนี่ยแค่เดินผ่านอย่างเดียวนี่ก็เปิดฝาได้เองแล้วนะครับ ล้ำสุดๆไปเลย นอกจากนี้นะครับตัวนี้ฟังก์ชันนี่ครบทุกอย่างมากเลย ที่สำคัญคือสามารถคุมทุกอย่างผ่านรีโมทคอนโทรลได้ครับ ทั้งเปิดปิดฝารองนั่งอัตโนมัติ หรือว่าเราจะแบบชำระล้างอัตโนมัติหลังการใช้งานอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ อาจจะเป็นเรื่องปรับอุณหภูมิฝารองนั่งนี่สามารถทำได้ครบถ้วนหมดเลยนะครับ แถมมีระบบดับกลิ่นไม่พึงประสงค์ให้เราด้วย แต่ว่าที่ผมรู้สึกว่าล้ำกว่านี้นะครับ อันนี้เลย เราสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเราได้ครับ อันนี้ง่ายๆเลย แค่เชื่อมต่อกับแอป Smart Toilet ที่เราโหลดมาทาง App Store นะครับ อันนี้คือสามารถควบคุมทุกอย่างผ่านมือถือของเราได้เลย ผมว่าสมัยนี้ทุกคนเข้าห้องน้ำเนี่ยยังไงก็ต้องพกมือถือเข้าไปอยู่แล้วใช่ไหมครับคุมทุกอย่างได้สะดวกเรียบร้อยครบจบที่เดียวเลยครับ ครับสำหรับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเหมาะกับยุค New Normal มากๆเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยคนสมัยนี้ครับเขาเราก็กังวลเรื่องของความสะอาดแล้วก็ความถูกสุขอนามัยมากขึ้นใช่ไหมครับ ตัวนี้นี่อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกก็คือเราสามารถคุมผ่านแอปสมาร์ทโฟนของเราได้ เรื่องการสัมผัสตัวโสสุขภัณฑ์อะไรเงี้ยครับดีขึ้นเยอะเลยครับลดลงไปได้ไม่ต้องสัมผัสเลยครับ แถมยังมีเทคโนโลยีเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่นของฝารองนั่งเนี่ยครับเขาก็มีการผสมสารยับยั้งแบคทีเรียป้องกันการเกิดแบคทีเรียด้วยนะครับครับแล้วก็มีเรื่องของระบบการชำระล้างแบบล้ำลึกนะครับแบบ Cyclone Jet ส่วนตัวก้านฉีดเนี่ยเป็นก้านฉีดแบบนาโนด้วยนะครับ เรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะอาดเนี่ยครับสบายใจหายห่วงได้เลยครับครับสำหรับไอเทมชิ้นถัดไปครับตัวนี้ผมอยากนำเสนอมากๆเลยก็คือ Smart Wi-Fi Mirror รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Hafele ครับตัวนี้ครับแน่นอนดูแล้วรู้เลยไม่ใช่กระจกธรรมดาแน่นอนครับตัวนี้นะครับเวลาเรามาล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างนี้ตอนเช้านะครับเราสามารถดูทั้งอุณหภูมิวันที่วันเวลาดูข่าวสารอะไรอย่างนี้อัปเดตแล้วได้หมดเลยนะครับ แถมยังมีฟังก์ชันเสริมเข้ามาด้วยตัวนี้อย่างเช่นนี่ฟังก์ชันแรกถ้าใครมี tracker ไว้อย่างนี้นะครับตัวนี้นี่สามารถแสดงผลขึ้นมาได้เลยว่าเมื่อคืนเรานอนหลับเป็นยังไงดีมากนะฮะ อาจจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องของการน้ำหนักอย่างนี้ก็สามารถดูได้ทำอะไรได้ครบหมดเลยนะครับอันนี้ผมชอบมาก ในเรื่องของการแปรงฟันครับนี่จะช่วยจับเวลาของเราแปรงฟันหรือว่าดูอะไรอย่างนี้ก็คือ เรื่องการแปรงฟันเราจะสุขอนามัยดีขึ้นเยอะเลยครับมากกว่านี้ถ้าใครแบบอยากดู YouTube เล่น Facebook Instagram นี่รุ่นนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับนี่อย่างนี้เข้าไปดู YouTube ได้นะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้แน่นอนระบบปฏิบัติการ Android ข้างในนะครับ เพียงแค่เราต่อ Wi-Fi นี่เราก็สามารถใช้งานได้เหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปปกติเลยนะครับ ยิ่งมากับระบบ Android นี่ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าสามารถสั่งการผ่านเสียง Google Assistant ได้เลย คือถ้าเราแบบมือเลอะอยู่มือเปียกอยู่นี่เราสามารถสั่งได้สะดวกมากๆครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านี้นะครับ ตัวนี้ยังสามารถต่อกับอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆในบ้านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหลอดไฟ แอร์หรือว่าจะเป็นพวกตู้เย็นและเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ยครับ สามารถทำได้ผ่านในเครื่องนี้หมดเลยครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยแบบเอ้ยเป็นกระจกอัจฉริยะขนาดนี้นี่โดนน้ำขึ้นมาเป็นอะไรหรือเปล่า ผมบอกว่าอันนี้สบายใจหายห่วงได้เลยครับ เพราะว่าเข้ามาพร้อมด้วยระบบกันน้ำแบบ ไอ พี ระดับ หกสิบห้า เลยนะครับ ถ้ามีน้ำกระเด็นไปขณะใช้งานนี่ผมบอกเลยว่าสบายใจหายห่วงครับโอ้ฟังขนาดนี้นี่อยากได้ไปใช้เองที่บ้านเลยนะครับ อันนี้นี่ถ้าใครได้ไปใช้นี่ตอนเช้าที่ห้องน้ำนี่ไม่น่าเบื่ออย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือ สอง ไอเทมนวัตกรรมสุดล้ำที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากมาลองดูลองใช้นะครับ สามารถมาชมได้ที่ Hafele Design Studio สุขุมวิทซอย หกสิบสี่ หรือว่าร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะครับ จริงๆผมต้องบอกก่อนเลยว่าที่เนี่ยมีสินค้าล้ำๆเจ๋งๆให้เราลองเล่นอีกเยอะเลย อยากให้มาลองกันนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ